สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมครับต้นอินไซด์ตะกร้อครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องตะกร้อ STL Premier 2025 ครับหรือว่าตะกร้อลีกอาชีพประเทศมาเลเซียครับที่จะเปิดสนามในวันนี้ครับในเวลาบ่ายโมงตรงครับตามเวลาประเทศไทยครับจะเริ่มคู่แรกครับส่วนตะกร้อลีกมาเลเซียครับวันนี้เริ่มวันแรกครับจะมีการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่ครับคู่แรกเริ่มเวลาบ่ายโมงตรงครับจะเป็นคู่ระหว่างปีนังแบล็คแพนเตอร์ครับเจอกับสลังเงาะครับ ในเวลา บ่ายโมงตรงครับปีนังแบล็คแพนเตอร์ครับไม่มีนักเตะไทยครับแต่ว่าสลังเงาะครับมีจอมเตะดาวรุ่งจากประเทศไทยครับชื่อน้องโฟสครับจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ส่วนคู่ที่2ครับจะเป็นบิ๊กแมตช์ครับในนัดเปิดสนามเลยก็ว่าได้ครับจะเริ่มในเวลา 13:30 น.ครับตามเวลาประเทศไทยครับจะเป็นคู่ระหว่างยะโฮ พบกับ PDRM ครับทีมของสโมสรตำรวจครับทั้ง2ทีมครับมีจอมเสิร์ฟชาวไทยทั้ง2ทีมครับ ทีมยะโฮครับมีเจ้าศิวัฒน์บัญชาศรีขวาครับจอมเสิร์ฟ มากประสบการณ์ใน ลีกมาเลเซียครับแล้วก็ทีม PDRM ครับก็จะมีเจ้า บ่าวลานสกาครับที่ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากๆครับสำหรับเจ้าบ่าวลานสกาครับคู่นี้ครับน่าติดตามอย่างมากครับในเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งครับตามเวลาประเทศไทยครับส่วนคู่ที่3ของวันนี้ครับจะเริ่มในเวลา 19 นาฬิกาครับตามเวลาประเทศไทยครับนั่นก็คือทีมเนกริสมิลันครับเจอกับตรังกานูครับตรังกานูจะเป็นเจ้าบ้านครับในสนามแรกครับ เนกิสมิลันเนี่ยครับจะไม่มีนักตะกร้อชาวไทยอยู่ในทีมครับแต่ตรังกานูครับมีนักตะกร้อชาวไทยอยู่ในทีมหนึ่งท่านครับนั่นก็คือจอมฟาดจากประเทศไทยครับนั่นก็คือเจ้ากิติพงษ์ใจบุญครับหรือว่า F16 ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับคู่นี้ครับผมว่าแฟนๆตะกร้อ เจ้าบ้านครับน่าจะเข้ามาเต็มความจุอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเริ่มในเวลา 1 ทุ่มตรงครับ แฟนกีฬาน่าจะทำงานกันเสร็จสิ้นหมดแล้วครับแล้วก็เข้ามารับชมตะกร้อครับในวันเปิดสนามวันนี้ครับส่วนคู่สุดท้ายครับนั่นก็เป็น ทีมบิ๊กแมตช์เหมือนกันครับ ระหว่าง KL Thunder ครับพบกับกลันตันวอริเออร์ครับ KL Thunder ครับนำโดยเอกสิทธิ์นาผมครับจอมฟาดจากประเทศไทยครับแล้วก็มีคนหนึ่งครับ ตัวเสิร์ฟของ KL Thunder ก็จะเป็นน้องพลครับจอมเสิร์ฟวัย19 ปีครับจากการท่าเรือครับส่วนทีมกลันตันวอริเออร์ครับปีนี้เป็นทีมบุญทุ่มครับ ได้ข่าวว่าซื้อนักตะกร้อไทยไปครับราคามโหฬารมากครับ นั่นก็คือนำมาโดยครับ พิเชษพันแสนครับหรือว่าเสียงแปดสู่ครับส่วน ตัวเสิร์ฟครับก็จะเป็นเจ้าเตอร์ครับอดีตนักตะกร้อโรงเรียนกีฬานครปฐมครับตอนนี้ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย แห่งชาติศรีสะเกษครับปีนี้ โดนกลันตันวอริเออร์ครับคว้าตัวไปช่วยสู้ศึกใน STL 2025 ครับนั่นก็คือลีกสูงสุดประเทศมาเลเซียครับซึ่งนี่ครับจะเป็นการแข่งขันวันแรกครับของการเปิดฤดูกาล 2025 นี้ครับมีทั้งหมด 4 คู่ครับวันนี้ ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเพจ Inside ตะกร้อครับก็จะมาอัปเดตผลการแข่งขันให้ ติดตามกันอยู่เรื่อยๆครับส่วนช่องทางการรับชมครับไม่มีให้รับชมครับ ไทยครับก็ รอติดตามข่าวสารผ่านเพจ Inside ตะกร้อได้ครับ ถ้าหากใครชอบอะไรแบบนี้ครับสามารถกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนพรุ่งนี้ครับผมจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่ามีอีกกี่คู่ครับ ในรอบแรกครับ ขอบคุณครับ